อุ๊ย อุ๊ย เขาทำอะไรกันน่ะ ตรงนั้นน่ะ เราเห็นเขาตีมังกรใหญ่ด้วย ไปเลยครับ เออ วิ่งได้ด้วย ไป ลุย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 แสดงว่าเราต้องไล่เก็บกล่องตามแมปนะครับทุกคน อุ้ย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 ทุกคน <laughs> อะไรเนี่ย โอ๊ย
ถ้าอยากเติมเกม เรามีร้านมาแนะนำนั่นก็คือ CODASHOP ร้านเติมเกมที่ใหญ่ที่สุด สะดวก รวดเร็ว และปลอดภัย สามารถชำระได้หลายช่องทาง อย่าลืมนะครับ เติมไวทันใจต้องที่ CODASHOP
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TONGKUNG ด้วยนะครับ และวันนี้ครับเราอยู่ในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Animal Simulator เป็นการจำลองการเป็นสัตว์นะฮะ ซึ่งบอกเลยนะครับว่าเปิดคลิปมาที่ทุกคนเห็นเนี่ย อ่า เรารู้นะคะว่าทุกคนคิดว่าเป็นตัวอะไร อ่า แนะนำอย่าพูดแบบนั้นจะดีกว่า อ่ะ แล้ววันนี้ฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าว่าการเป็นสัตว์ในหนึ่งวันของพวกเราจะเป็นยังไง ก่อนอื่นเลยเราต้องมาแบบว่าตีหุ่นพวกนี้นะฮะ เพื่อจะเอาแบบว่าเหมือนเป็นแบบว่าค่าตีโหดขึ้นอะอะไรเงี้ย แต่ไม่รู้ว่ามันตีหรือยังอะอันนี้คือตียังอะ เดี๋ยวนะ อ๋อ มันต้องกด กด กด อ๋อ ถ้าเล่นในคอมต้องกด คิว นะครับทุกคน อุ้ย อุ้ย ทำไมเลือด ทำไมเลือดเราลดอะเมื่อกี้ อุ้ย อุ้ย เพื่อนเพื่อนจะตาย เฮ้ย ทำไมเลือดเราลดล่ะ เดี๋ยว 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 มัน safe zone ไม่ใช่หรอ ทำไมเราเลือดลดได้เนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ อ่า ปึ๊บ ทุกครั้งที่ตี เอ็กซ์ พี ข้างล่างก็จะเพิ่มนะครับ ถ้าสังเกตหลอดสีม่วงๆเนาะ อ่า ผมขอแบบว่าสักร้อยหกสิบหน่อยละกัน โห รู้สึกว่านานมาก นี่ผมก็เล่นมาสักพักนะครับ แมปเนี้ย เอ้ย อ้าว ร้อยหกสิบเฉย เฮ้ย เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราลองเป็นสัตว์ตัวอื่นไหม เผื่อมันจะดูแบบมีอะไรมากขึ้นนะฮะ อุ้ย นี่ เดี๋ยวนะ มันมีสัตว์ให้เลือกหลายอย่างอยู่นะ ดีเลย ต้องจัดไปแล้ว ไปลุย คาดาน เป็นไง โอ้โห ใหญ่เท่ โอ้โห อย่างตัวอย่างใหญ่เลย <laughs> มังกรนะฮะทุกคน ไหนลองดูสิ อ่า มังกรก็ นี่ เอาหัวโป๊กโป๊กโป๊ก เอ
Nice.
อ โป๊ก เอามือตบตบตะปบ โห คือคือเราต้องฟาร์มแบบว่า ตีอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ตีเพื่ออะไร เพื่อที่ว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องไปออกจาก safe zone เพื่อไปตีอะไรต่างๆนานา จริงๆมันสามารถตีกันเองได้ด้วยนะ ทำไมเลือดเราลด เดี๋ยวก่อน เพื่อนตีเรา เพื่อนจะตีเรา เพื่อนจะตีเรา เลือดเราจะหมดหลอดแล้ว ปั๊บ ปั๊บ เอ้ย ร้อยหกสิบสองแล้ว อืม ตัวใหญ่มาก เดี๋ยวนะ มันมีอาหารด้วยนะครับทุกคน นี่กินอาหาร โอ้ยะ กินอาหารว่ะ แล้วก็ อ่า อันนี้เป็นการคาบ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า โคมไฟอะไรราวๆนี้เนาะ อืม อันนี้ไว้เผื่อแบบกลางคืนนะทุกคน ไป เดี๋ยวเราไปสำรวจดูสักหน่อยแล้วกันนะ เออ ว่าเป็นยังไงนะคะทุกคน โอ้ พวกเราคือแบบมังกร <laughs> เหมือนม้าเลยอะ ดูท่าดิ เหมือนม้าเลย ตะลุย ตะลุยไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่า ตรงนี้ไม่มีอะ มันดูไม่มีอะไรนะ โอเค ไม่มีใครตามเราละ สบายใจละตอนนี้ อุ๊ย อุ๊ย เขาทำอะไรกันน่ะ ตรงนั้นน่ะ เราเห็นเขาตีมังกรใหญ่ด้วย ไปเลยครับ เออ วิ่งได้ด้วย ไป ลุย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 เฮ้ย ตีด้วย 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 อุ้ย ตายแล้วเหรอ ตีเราเราตีด้วย เราตีด้วย ตีไงวะ ตีไงวะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันเกาะ มันเกาะละ นี่ แฟบแฟบ โอ้ อืม โห เลือดไม่ลดเลยอ่ะ อุ้ยอุ้ยมันมาอีกแล้ว โอ้โห ตัวใหญ่มาก ทุกคนช่วยกันตี ช่วย เออ นั่นแหละ สวย อันนี้ อู้ไอ้มีโอ้ยิงโจ้เขาเท่จังเลยอ่ะ ไปครับทุกคน เราไปกันดีกว่า มีคนมาเล่นน้ำ ใช่ปะวะ ใช่คนไหมเนี่ย ใช่แหละ เอ๊ะ มันเหมือนไม่ใช่คนนะมันซอมบี้ป่ะเนี่ย มันมีซอมบี้ด้วยอ่ะ เดี๋ยวลองดู เออ จริงด้วยซอมบี้ ตี กัดซอมบี้ โห ตีไม่เข้าเลยครับซอมบี้ โอ้ นี่มันซอมบี้ทั้งนั้นเลยนี่หว่า มันไม่ใช่คนนะเนี่ยตรงเนี้ย มันฝูงซอมบี้ โห ทุกคนฮะ เราตีเขาไม่เข้าเลยครับ เราตีเขาไม่เข้าเลย อ่า ดูดูเพื่อนเรามาละ โอ้ย เพื่อนเรานี่แบบว่า โอ้ ดูดูเตะ เตะ เตะ ก้านคอ เออ ตาย เฮ้ย ล่าสุดซอมบี้มาขี่หลังเราแล้ว ไม่ <laughs> เดี๋ยว นายจะมาขี่หลังเราแบบนี้ไม่ได้ เดี๋ยวก่อน ผมว่านะ เราเปลี่ยนร่างไหม เราเปลี่ยนเป็นสัตว์ตัวอื่นดีกว่า น่าจะง่ายขึ้นนะฮะ อุ้ย เล่นน้องดีกว่า เล่นน้อง อุ้ย skin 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 เยอะมาก เอาเอานี่ ไป โอ้โห คือกลับมาจุดเริ่มต้นด้วยนะ ที่เราต้องตีไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย ฟาร์มไปเรื่อยๆ รู้สึกว่ามันจะมีอาวุธด้วยนะครับผม แต่ว่าอาวุธเนี่ยมันใช้สำหรับตอนที่เป็นร่างมนุษย์เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องกลับไปร่างเดิมนะฮะเฮ้ย มันมีท่าด้วยครับทุกคน อ่า มาแล้วมาแล้ว เรากลับมาเป็นมังกรเหมือนเดิม มันมีท่าด้วย เมื่อกี้เราเพิ่งเห็นว่ามันมี emote นะฮะ <laughs> อะไรเนี่ย โอ๊ย เดี๋ยวนะ คืออะไรอ่ะ เออ มังกรทำไมขาเป็นอย่างนั้นได้อ่ะ เออ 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 บีบอยปะเนี่ย อันนี้ล่ะ เออ โยกดิ โยก โยก <laughs> break down break down รู้สึกต้อง reset character นะครับ ถ้าจะกลับไปร่างมนุษย์เนาะ มา เดี๋ยวผมหยิบอาวุธก่อน ไหนดูอาวุธสิโอ้ทุกคนอาวุธเยอะมาก <laughs> ผมสนใจเนี้ย รองเท้า รองเท้า รองเท้าแตะ ไหนดูสิ <laughs> เอารองเท้าแตะตีเหรอ ไหน <laughs> รองเท้าแตะตี เฮ้ยเริ่มมืดแล้วอะเดี๋ยวลองออกไปตะลุยข้างนอกดีกว่าครับทุกคนไปะ อุ้ยเมืองแบบเยอะมาก เมืองเมืองใหญ่มาก เดี๋ยวนะ ลองไปดูขอแบบว่าไปสำรวจก่อนนะฮะ ว่ามันจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า
A few minutes later.
เอาเอาตรงนี้ไปไม่ได้เหรอ เฮ้ยเฮ้ย เราเจอกล่อง เราเจอกล่องทุกคน กล่องกล่องกล่อง เฮ้ย กล่องให้ เอ็กซ์ พี ด้วย โอ้ เข้าใจแล้ว ก็คือเหมือนประมาณว่า ถ้าเจอกล่องตามทางมาได้ เอ็กซ์ พี โอ้โห ห้าแสน เอ็กซ์ พี เลย แสดงว่าเราต้องไล่เก็บกล่องตาม map นะครับทุกคน อุ้ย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 ทุกคน อุ้ยอุ้ยลิงลิงลิงกอริลลาเออ ตี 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 ทำไม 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 ทุกคนช่วยกันตี ทุกคนช่วยกันตี อยู่ไหน อยู่ไหน ตีมัน ตีมัน อุ้ย แต่มันเจ็บมากเลยอะ มันตะปบทีแบบ โอ้โห โอ้ย เลือดผม จะ จะ จะครึ่งหลอดละเฮ้ย อย่าตามมา อย่าตามมา ขอเปลี่ยนอาวุธก่อน นี่เล่นกีตาร์ดีกว่า อ่าเอากีตาร์ตี ไปดีกว่า อู้ข้างหน้าข้างหน้านั้นดูเหมือนแบบว่าเป็นเป็นพวกโครงกระดูก อุ้ยตรงนี้ ตรงนี้เป็นแบบว่าเหมือนแบบอีกอีกโซนนึงเลยอะแล้วคือแบบเราเห็นข้างในนั้นมีอะไรอะหมาสามหัว อุ้ย อุ้ยมันตีได้ด้วยอู้อู้หมาสามหัว อันนี้หมาสามหัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตีด้วยตีด้วย ตีตี ตีอืมอืมโอ้ยแต่มันกัดเจ็บมากเลยอะ โอ้โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปละหมุนละแป๊บนึงแป๊บนึงไปดีกว่าไปดีกว่าดูเหมือนหมาจะโกรธละต้องไปหากล่องนะเหมือนจะต้องหากล่องอีกเยอะเลยอันนี้เราจะเข้าสู่โซนถัดเอ้ยเราเจอกล่องแล้วเราเจอกล่องแล้วเก็บกล่องก่อนนี่เพื่อนเพื่อนนี้นี่นี่นี่เราจะเก็บกล่องเราจะเก็บกล่อง เอ้ยได้โอ้มันปลดล็อก character แสดงว่ากล่องมันมีทั้ง skin ทั้งอะไรเต็มไปหมดเลยเนาะเออดีอะเราต้องไปตามล่าหากล่องนะครับทุกคนไม่เจอกล่องเลยแฮะ จริงๆ map มันเหมือนมันจะมีอะไรได้มากกว่านี้นะแต่รู้สึกว่ามันให้กล่องน้อยจัง อันนี้อะไรอ่ะอันนี้เหมือนเป็นแบบว่าฟาร์มเลยอ่ะโอ้คอนเสิร์ตเฮ้ยเฮ้ยเหมาะเลยนี่ไงเรามีกีตาร์พอดีไหนลองโชว์ให้เขาดูหน่อยเซนี่ไง เออเล่นกีตาร์เล่นกีตาร์เอาว่าแต่ว่าทำไมท่ามันเป็นอย่างนั้นล่ะเออเราว่าเราแปลงร่างเป็นสัตว์ดีกว่าเพนกวินนักเดินเดินป่าไหม feeling แบบว่าเป็นออกแนวเพนกวินนักเดินป่า เฮ้ยมันไม่ใช่เพนกวินนักเดินนี่มันเพนกวินตำรวจดีกว่า เอ๊ะเราเห็นเหมือนมีผลไม้ตรงต้นไม้ด้วยอะเก็บได้ปะ
Nope.
อึ๊บ เก็บได้เก็บได้มันเมื่อกี้มันมีไหนไงเก็บผลไม้ได้ครับทุกคน อ่ะเรากินเลย อืม ผมเพจพอเป็นเพนกวินก็น่ารักไปเลยเนาะแต่ map ดูเหมือนจะไม่มีอะไรแล้วนะครับน่าจะมีเท่านี้ไม่เห็นมีแบบว่าพวกอะไรเพิ่มเติมเลยอะกล่องเกินอุ้ยอุ้ยเก็บดอกกุหลาบได้ด้วย อ่าถือดอกกุหลาบ นี่ให้วันวาเลนไทน์อะไรอย่างงี้ไม่มีกล่องแล้วเหรออยากได้กล่องมากกว่าอยากได้กล่องไม่มีกล่องแล้วเหรออุ้ยนี่ไงกล่องขอหน่อยขอหน่อยเพื่อนเอออู้ ได้ เอ็กซ์ พี อีกแล้วอุ้ยตอนนี้เราตีสองพันแล้วนะครับเอ้ยสองร้อยเราได้ตีแบบว่าสองร้อยแล้วนะฮะถ้าเรือเหมือนจะมีซอมบี้เยอะนะนี่มีทางเป็นไฟด้วยอะ ไหนดูซิ เฮ้ยมีกล่องมีกล่องเออได้กล่องอีกเอาว่า อ่าโอเคเรามาเจอแหล่งซอมบี้ที่เดิมแต่เลือดมันเยอะมากเลยเนาะซอมบี้พวกเนี้ยคือแบบไม่ตายสักที เฮ้ยเลือดมันส้มแล้วอะมันมีโอกาสตายได้อยู่นะอยากรู้ว่าถ้าฆ่าตายเราจะได้อะไรอ๋อหมายถึงแบบได้ เอ็กซ์ พี เพิ่มอะไรอย่างงี้ปะ โอ้เจ็บเจ็บเจ็บไม่ได้เลยอะตีซอมบี้ทำอะไรไม่ได้เลยไปดีกว่า แบบน่าจะหมดแล้วล่ะน่าจะเอ้ยกล่องกล่องเจอกล่องอีกแล้วนี่ไงกล่องน่าจะ spawn ใหม่อ่ะ อ่า โอเคน่าจะมีเท่านี้นะฮะสำหรับแบบนี้ โอเคครับทุกคนก็จบไปแล้วนะครับกับ Animal Simulator นะฮะบอกเลยว่าโอ้โหเดี๋ยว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 มันจะทุบเราก่อนไม่ได้ เออ บอกเลยว่าแบบเป็น map ที่รู้สึกว่ามันก็สนุกนะ แต่ว่ามันจะดูแบบแอบเหนื่อยๆนิดนึง ถ้าแบบเล่นไปสักพักนะครับผมก็ต้องมาดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ผมคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย